ค่ะ อันนี้เป็นรถ New นะคะ Nissan Extreme นะคะ X-Trail เนาะ X-Trail เครื่อง 2,000 ค่ะ เครื่อง 2,000 นะคะ เบนซินค่ะ เครื่องรุ่นนี้ใส่ได้ 2 ตัวนะคะ มาติดตั้ง P-SAVE ค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ นี่ อันนี้ตามภาพเลยเห็นไหมคะ ใส่ได้ 2 ตัวแล้วนะ
โอ้
นะคะ ลิ้นเร่งตัวที่ 1 ค่ะ
ดีไซเนอร์นะกลัวคนเดียวกับที่ออกนาวาร่า
เนี่ยค่ะ ลิ้นเร่งตัวที่ 1 ใส่เข้าไปแล้วนะคะ
ลูกเล่นคล้ายๆกัน
เอาด้านปลายแหลมบีบเข้านะคะ รหัสอะไรพ่อ VGO ลิ้นเร่ง
วีโก้ VGO
รหัสตัวที่ใส่ตรงนี้ค่ะ
ตัวต้นท่อนี่ ZZT
ใส่ VGO นะคะ อันนี้จะเป็นท่อยางนะคะ
ZZT
พ่อท่อยางให้ลูกค้าวางตรงจุดให้ลูกค้าดูหน่อยสิจะได้รู้ เพราะว่ามันต้องถอ
นี่
ดยังไง
เข้านี่ เข้านี่
ท่อยางมันจะต่อเข้ากองนะคะ นี่กองปากกองอยู่นี่ นี่ใส่เข้าไปแล้ว รหัส ZZT
อันนี้ ZZT
ใส่รหัส ZZT เข้าไปแล้ว ด้านปลายแหลมบีบเข้าเหมือนกัน แล้วดันเข้าไปนะคะ ประมาณเนี่ยประมาณขอบชนขอบเนี่ยค่ะ
ต้นท่อ 4ใบ ต้นท่อนี่4ใบ
นี่เราใส่4ใบ
เข้าลิ้นเร่งนี่6ใบ
VGO นะคะ ตรงนี้เร่งบีบเสื้อ อันนี้รหัส ZZT นะคะ ดันเข้าไปนะคะ ดันไม่ได้อยู่ปากขอบนะ
ไอ
ดันเข้าไป
ปีกโดยรอบจะล็อกกับขอบยางเลย
ค่ะ ก็คือการว่ามันจะมีกระเพาะหมูตรงนี้นะคะ เราต้องยกกระเพาะออกด้วยนะคะ เพื่อที่จะประกอบได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงปลั๊กแล้วกลับประกอบให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือ2ตัว นะคะ Nissan X-Trail นะคะ เดี๋ยวช่างก็ประกอบกับ ค่ะ รถรุ่นใหม่เลย นะคะ ติดตั้งวันนี้ค่ะ ป้ายแดงวิ่ง 1,600 กิโลนะคะ ใส่ติดตั้งตามนี้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อไปติดเอง ก็สั่งกับทางตัวแทนแล้วก็สำนักงานใหญ่ได้เลยค่ะ X-Trail นะคะ ตามนี้ค่ะ